ในวรรณกรรมสามก๊กนะมีศึกใหญ่ๆ อยู่ไม่กี่ศึกนะหนึ่งในศึกนั้นก็คือศึกอีเหลงนะ ซึ่งเป็นการรบกันระหว่างเล่าปี่กับซุนกวนนะ หลังจากที่เล่าปี่ได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้วนะ ก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้นนะถือว่าตัวเองได้ลงดำรงตำแหน่งที่สูงสุดนะในทางการเมืองนะนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่า มั่นใจตัวเองสูงนะ ก็หมายมั่นปั้นมือเต็มที่นะว่ายังไงเสียคราวนี้เนี่ย จะยกทัพไปปราบซุนกวนให้ได้นะเพราะว่าหมายที่จะแก้แค้นแทนกวนอูด้วยนะฮะแล้วกะว่าจะยึดเมืองเกงจิ๋วคืนจากซุนกวนนะฮะ ทางฝ่ายขงเบ้งก็คัดค้านนะทางฝ่ายจูล่งก็คัดค้านนะขุนน้ำขุนนางต่างๆก็คัดค้านว่ามันถึงเวลาหรือยังนะมันได้จังหวะโอกาสหรือยังนะแต่ว่าเล่าปี่ก็ไม่ฟังนะเพราะว่าเล่าปี่เองเนี่ยมองไปอีกมุมนึงครับประเมินดูว่า ความเข้มแข็งแข็งแกร่งของฝ่ายซุนกวนนี่ดูท่าจะไม่เข้มแข็งเท่าไหร่นะเพราะว่านักรบหลักของฝ่ายซุนกวนก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะเหลือแต่ว่าแม่ทัพยังเป็นคนหนุ่มนะแล้วก็เป็นบัณฑิตเฉยๆนะไม่ได้เป็นไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายนะเพราะฉะนั้นนี่ยกไปคราวนี้นี่ยังไงเสียคิดว่าน่าจะปราบได้นะ ปรากฏว่ายกทัพไปจริงๆเนี่ย แพ้ เล่าปี่แพ้กลับมาอย่างย่อยยับยับเยินนะแพ้บัณฑิตหนุ่มนะถ้าเป็น ตามที่เขาว่าคือพลิกล็อกอย่างแรงนะไม่ได้เป็นไปตามคาดเลยนะ เล่าปี่เสียเหลี่ยมเสียมุมนะโอ้โหแพ้ซะยับเยินมากที่สุดในชีวิตนะ จนขงเบ้ง กล่าวขึ้นมาว่านะในศึกครั้งนี้เนี่ยถ้าฮวดเจ้งยังอยู่นะ ศึกครั้งนี้เนี่ยน่าจะห้ามได้นะหรือไม่งั้นก็คงไม่เสียหายขนาดนี้นะไอ้นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะว่าเล่าปี่ ฟังฮวดเจ้ง มากกว่าฟังขงเบ้งแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นรอยร้าวอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เล่าปี่ พบกับความพ่ายแพ้นะ ความเกาเหลาระหว่างเล่าปี่กับขงเบ้งนี่เห็นมาเป็นระยะระยะอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่าหลักการต่างๆนานาเนี่ย เล่าปี่เริ่มที่จะออกห่างจาก ยุทธศาสตร์เดิมตั้งแต่แรกแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่ พอเริ่มที่จะไม่ปรึกษาขงเบ้งเนี่ย เริ่มที่จะประมาทนะเริ่มที่จะมั่นใจในตัวเองสูงนะเริ่มที่จะประเมินคู่แข่งต่ำเกินไปนะไม่ฟังคนรอบข้างนะฮะแล้วก็มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองมากเกินไปนะ ก็นำพามีผลทำให้ตัวเอง พ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะก่อนตายจริงๆเล่าปี่ก็พูดนะว่าศึกครั้งนี้ถ้าฟังท่านคงจะไม่แพ้ขนาดนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับ